ดีทุกคนที่น่ารักทุกคนเมื่อกี้ผมถึงได้พาทุกคนเพื่อเดิมเพื่อเดิมดีเลย ผมได้จริงนะครับทุกคนเดี๋ยวผมต้องให้ดูเลยเนี่ย ได้พาจริงๆด้วยเออ แล้วผมจะเก็บพาร์ทก่อนนะทุกคนดู แล้วผมจะไปสอน combo นะครับ combo ของผมนะครับ ครั้งแรก combo ผมนะ มาผมผมมาสอน combo นะครับ วันนี้ โมจิตื่น skill X นะครับถึงก็โมจิตื่น skill V นะครับถึงก็โมจิตื่น skill C นะครับเหวี่ยงครับถึงก็ skill นี้นะครับถึงก็กระโดดครับปาดถึงก็นี้นะครับ มาใครที่อยากให้ผม พี พี นะ ใครที่อยากให้ผม พี พี ก็คอมเมนต์ใต้ ใต้คอมเมนต์มาได้ครับ มาครับ เสียงครับทุกคน อืมโอเค มันจะโดนเองนะ
อ้ามกลงไปตั้งอ้าม
มันจะโดนเองนะครับ
เอากลง
อ่า วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ
โอ้ตั้งหลักหลบป้าวันนี้